คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการทำ short rib นะครับ short rib ก็คือร่องซี่โครงติดกระดูกนะครับก็คือเนื้อซี่โครงติดกระดูกนั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่มีกระดูกก็เป็น finger rib นะครับ ง่ายนะครับในการที่เราจะมาทำ อันนี้เป็นวากิวนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความนุ่มนุ่มอร่อยอยู่แล้ว เหมือนเดิมนะครับน้ำมันมะกอก โอ้นะครับอันนี้ไฟจะแรงขึ้นแล้วเพราะว่าอะไรครับมันไม่ได้ผ่านกระทะนะครับมันขึ้นมาโดยตรงนะครับไฟก็จะอยู่ประมาณสัก250องศาซีนะครับ เราก็จะใช้ย่างนะครับ เนื้อนะครับโดนความร้อนนะครับ เนื้อมีทั้งกระดูกด้วยนะครับก็ทำให้มีความหอม นะครับมีความหอมเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีเราก็ ใช้ไฟแรงกว่ากระทะนะครับเราก็ใช้แป๊บเดียวระยะเวลาก็ประมาณสักครึ่งนาทีเราก็กลับได้ละเพราะว่า ความหนาประมาณสัก50 เซนเนี่ยนะครับเราไม่ต้องนานมาก ครับก็เป็น short rib นะครับ สีสันสวยงามถ้าเราอยากจะให้มัน สวยงามอีกหน่อยเราก็เกลือโรยเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับ ว่า รสชาติ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ จำหน่ายที่ premiumbeef นะครับก็สามารถโทรสั่งได้เลยนะครับ ดูนะครับโอ้นุ่มมาก นี่ นะ ขนาด บางๆมีเดียมแรนะครับ อันนี้ เขาประกันความนุ่มอร่อย อร่อยมาก นุ่มมาก นะครับจุยซี่มาก